สวัสดีครับมาพบกับช่างสิงห์นะครับ จะมา อัปเดตนะครับเนาะ ก็เรื่อง มีเรื่องดราม่าขึ้นมาครับ ท่านเห็นโพสต์ที่ผมขายที่ว่างานพันท้าย600ไหมนะครับ มันมีนะครับคนขายปืนเหมือนกันนะครับดราม่าเข้ามานะครับพิมพ์ข้อความมา ท่านทำขายถูกแบบนี้ แล้วพวกผมจะทำ ท้ายไม้สนขาย และขายได้ยังไง มีเรื่องดราม่าแล้วครับ ก็คือ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ มันอยู่ที่คนทำครับอยู่ที่คนขายครับแล้วแต่คุณจะขายยังไงครับก็ผมทำทรงแบบนี้แล้วก็ อีกอย่างลวดลายผมก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ผมก็ ขายให้แบบนี้นะครับขายราคานี้พอครับถือว่า ยกโควิดนะครับ ขายถูกถูกกันไปนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจติดต่อสั่งงานมาได้นะครับก็คือตอนนี้นะครับ รับอีก5ท่านนะครับ จะเอาล่องเท่าไหร่ว่ามานะครับพันท้ายไม้สนนะครับราคาเดิมนะครับ600รวมส่งนะครับ พร้อม เก็บเงินปลายทางนะครับรับอีก5ท่านเท่านั้นนะครับ ถ้าเกินกว่านั้นผมทำไม่ไหวแล้วครับ เพราะว่างานไหนจะงาน ค้างนานอีกงานร้านค้างานขาจรที่สั่งใหม่อีกนะครับ ผมขอรับ งานพันท้ายอีกแค่5ท่านพอนะครับ เฉพาะไม้สนนะครับ พันท้ายไม้สนนะครับรับอีก5ท่านนะครับ ราคา600นะครับรวมส่งนะครับพร้อมเก็บเงินปลายทาง เนี่ยครับราคา600นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับจะเอาร่องเท่าไหร่นะครับจะเอาร่อง รางไม้27 25 3เซนหรือว่า19 x 19รางกลม22รางเหลี่ยม22ราง16มิลก็ สั่งมานะครับ ราคาก็เหมือนเดิมครับตามที่คุยไว้นะครับ600นะครับ ก็ สำหรับท่านที่ สนอกสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ID Line เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ครับพร้อมเบอร์โทรนะครับ ตามนี้นะครับ ก็แล้วก็รบกวนนะครับ คนที่ทักมาสอบถาม มาว่าผมก็ไม่ต้องมาว่านะครับมันอยู่ที่งานนะครับมันอยู่ที่ชิ้นงานนะครับผมจะขายราคานี้มันเรื่องของผมนะครับ โอเคครับ สนใจติดต่อมาครับ ขอบคุณครับ